อย่าเพิ่ง
สวัสดีท่านผู้ติดตามแฟนเพจข่าวสดออนไลน์ทุกท่านนะครับขณะนี้เรากำลังอยู่ที่สน.ลุมพินีนะครับซึ่งสื่อมวลชนแทบทุกสำนักนะครับได้มาปักหลักรอทำข่าวภายหลังเมื่อเวลา 8 นาฬิกาที่ผ่านมานี้เองนะครับนายปริญญ์ พานิชภักดิ์นะครับอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับได้เข้ามอบตัวกับตำรวจสน.ลุมพินีหลังมีกระแสข่าวว่ากลายเป็นผู้ที่ก่อเหตุล่อลวงหญิงสาวหลายรายนะครับไปข่มขืนและกระทำอนาจารซึ่งได้มีเหยื่อรายแรกเป็นนักศึกษาสาววัย 18 ปีนะครับมาแจ้งความกับตำรวจไว้ตั้งแต่ช่วงวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมานะครับจนมีกระแสข่าวตลอดทั้งวันที่ผ่านมานะครับว่าจะมีการออกหมายจับภายในวันนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนายปริญญ์ได้เข้ามามอบตัวกับตำรวจก่อนตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาซึ่งยังไม่มีหมายจับออกมานะครับ สำหรับคดีนี้นะครับจะพาย้อนไปว่าได้มีผู้เสียหายทั้งหมดที่มาแจ้งความแล้วในตอนนี้รวมทั้งหมด4คดีนะครับโดยเหยื่อรายแรกเป็นหญิงสาววัย 18 ปี ที่อ้างว่าถูกลวงไปพูดคุยเรื่องการลงทุนบนร้านอาหารชั้นดาดฟ้าในย่านสุขุมวิทนะครับก่อนจะถูกผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรคการเมืองใหญ่ มาลวนลามกอดจูบ ส่วนหญิงอีกรายนะครับเป็นหญิงวัยทำงานแล้วซึ่งระบุว่าเป็นอดีตทีมงานในพรรคการเมืองพรรคเดียวกันกับผู้ที่ก่อเหตุได้ถูกลวนลามขณะจัดงานเลี้ยงที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ โดยคดีนี้ก็มีความคืบหน้าล่าสุดว่าได้มีการโอนสำนวนคดีนั้นไปให้สภ.เมือง เพชรบุรีเรียบร้อยแล้ว ส่วนเหยื่อรายที่3นะครับก็เป็นภรรยาของไฮโซชื่อดังซึ่งเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับที่แจ้งว่าถูกล่อลวงไปข่มขืนในคอนโดมิเนียมย่านสุขุมวิทซอย3นะครับ โดยในวันนี้ คุณสามีของ ผู้เสียหายรายนี้นะครับก็ได้เดินทางเข้ามาที่โรงพักเพื่อชี้แจงข้อมูลบางอย่างกับสื่อมวลชนเพิ่มเติมด้วย ขณะที่เหยื่อรายที่4ของคดีนี้นะครับก็เป็นนักศึกษาสาววัย 18 ปีอีกรายที่ ถูกผู้ก่อเหตุชักชวนไปทานอาหารที่ร้านอาหารเดียวกันกับเหยื่อทุกรายแล้วก็ถูกล่อลวงถูกลวนลามและมีการจับอุ้มกลางร้านอาหารด้วยนะครับ ซึ่งคดีนี้นะครับยังเชื่อได้ว่ามีผู้เสียหายอีกหลายรายที่ยังไม่ได้เข้ามาแจ้งความเอาผิดโดยนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มนะครับอ้างว่าคดีนี้มีเหยื่อมากกว่า 20 รายแล้วที่ติดต่อเข้ามาทางเพจและ LINE Official ซึ่งเหยื่อบางรายถูกข่มขืนมานานนับ10 ปี หมายถึงขออภัยนะครับเป็นคดีที่ผ่านมาแล้วเกือบ10 ปีแต่ยังไม่มีการแจ้งความหรือบางรายถึงขั้นต้องหนีไปต่างประเทศและป่วยซึมเศร้ากันเลยทีเดียวนะฮะ ท่ามกลางกระแสข่าวที่ผ่านมาอย่างหนาหูตลอดทั้งสัปดาห์นี้เกี่ยวกับนายปริญญ์นะครับว่าอาจเป็นผู้ที่ก่อเหตุทั้งหมดหรือไม่ ก่อนนี้นายปริญญ์ได้ชี้แจง ด้วยการแถลงข่าวที่พรรคประชาธิปัตย์นะครับเมื่อวันสองวันนี้โดยยืนยันว่าพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแต่เจ้าตัวยังปฏิเสธว่าไม่ได้ก่อเหตุตามที่เป็นข่าวซ้ำเหยื่อบางคนก็ไม่ได้รู้จักด้วยกันจึงอยากให้นักข่าวไปตรวจสอบข้อมูลว่าใครเป็นใครนะครับ นายปริญญ์ยังได้ พูดถึงคดีความเกี่ยวกับทางเพศที่ประเทศอังกฤษนะครับซึ่งคดีเกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อนโดยเจ้าตัวยืนยันว่าศาลตัดสินยกฟ้องไปแล้วว่าไม่มีความผิดแต่ก็ยังมีคนที่หยิบยกมานำเสนอข่าวจนทำให้ตัวเองได้รับความเสียหายนะครับ
ถ้าลงฝั่งเนี้ยมันต้องมาตรงกลางแน่นอน เออ ใช่แต่พี่อยู่ฝั่งโน้นให้
ครับสำหรับคดีนี้นะครับก็เป็นที่น่าสนใจของสังคมเนื่องจากผู้ที่ก่อเหตุเชื่อได้ว่าอาจจะเป็นนักการเมืองซึ่งมีตำแหน่งถึงรองหัวหน้าพรรคการเมืองเก่าแก่พรรคหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแต่ข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรนั้นเราต้องรอฟังคำชี้แจงจากเจ้าตัวอย่างแน่ชัดอีกครั้งนะครับ สำหรับสถานการณ์ล่าสุดที่สน.ลุมพินีนะครับเมื่อเวลาประมาณ 10:20 ที่ผ่านมานี้เองนะครับนายธนัทธนากิจอำนวยนะครับหรือไฮโซลูกนัดนักเคลื่อนไหวทางการเมืองก็ได้เดินทางมาพบกับสื่อมวลชนที่รอทำข่าวการมอบตัวของนายปริญญ์อยู่ที่โรงพักนะครับ โดยนายธนัทเปิดเผยว่าที่มาในวันนี้นะครับก็เพราะว่ามีรายละเอียดบางอย่างที่ยังอยากจะนำเสนอเนื่องจากยังมีข้อมูลที่ตกหล่นอยู่ โดยภรรยาตนเองที่ถูก ที่แจ้งความไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่าถูกนายนักการเมืองข่มขืนกระทำชำเรานะครับ ก็ มีสภาพจิตใจที่แข็งแรงแต่ว่าร่างกายเริ่มอ่อนล้านะครับเพราะจากเหตุเกิดจากการ พูดซ้ำถึงเหตุการณ์ที่ไม่น่าจำทำให้เกิดเป็นภาพจำขึ้นมา โดยนายธนัทระบุว่าในวันนี้ต้องการจะออกมาพูดแทนภรรยาตนเองนะครับว่ายังคงมีเหยื่ออีกมากมาย ยังคงมีเหยื่ออีกหลายรายนะครับที่ยังไม่ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวแบบนี้นะครับจึงต้องการที่จะมาใช้สถานที่เพื่อพูดคุยกับสื่อมวลชนเท่านั้นแล้วก็ยืนยันว่าวันนี้ไฮโซลูกนัดยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเจอนายปริญญ์ แต่ก็ หากมีอะไรอยากจะฝากถึงไฮโซลูกนัดบอกว่าก็ไม่มีความจำเป็นต้องเจอนะครับแต่ถ้าหากอยากจะเจอก็คงหาโอกาสได้เอง ครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดที่สน.ลุมพินีนะครับในคดีการมอบตัวของนายปริญญ์ พานิชภักดิ์อดีตหัวหน้าพรรค ขออภัยนะครับอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ตกเป็นผู้ ถูกกล่าวหาในคดี นักการเมืองล่อลวงหญิงสาวนะครับไป กระทำอนาจารและความผิดเกี่ยวกับเพศนะครับจนมีการ รวบรวมพยานหลักฐานและเตรียมที่จะออกหมายจับภายในวันนี้นะครับ แล้วแกไม่แถลงที่นอนแล้วเหรอ เขามีแถลง10 โมงครึ่ง ผม
นครนะครับว่า
ไม่ใช่หรอกผมกลัวว่า
ผมก็อยากพูดเหมือนกัน
พนักท่านเขาจะมาเปลี่ยนไปปุ๊บแล้ว
<laughs> ปริญญ์ได้ให้ปากคำกับตำรวจเสร็จสิ้นแล้วโดยบริเวณหน้าโรงพักก็ยังไม่มีผู้ใดลงมานะครับ ครับสวัสดีท่านผู้ติดตามแฟนเพจข่าวสดออนไลน์ทุกท่านนะครับทั้งที่รับชมอยู่แล้วแล้วก็เข้ามาใหม่นะครับในวันนี้เรามาติดตามความคืบหน้าในคดีที่มีอดีตรองหัวหน้าพรรคการเมืองหนึ่ง ได้ก่อเหตุล่อลวงหญิงสาวหลายรายนะครับไปข่มขืนและกระทำชำเราหรือกระทำอนาจารโดยนัดพบกันที่สถานที่บริเวณร้านอาหารชั้นดาดฟ้าย่านสุขุมวิทนะครับ ซึ่งล่าสุดเมื่อเวลา 8 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับนายปริญญ์ พนิชภัทรอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้เข้ามอบตัวกับตำรวจก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการออกหมายจับซึ่งเจ้าตัว ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีดังกล่าวนะครับหลังมีเหยื่อหลายรายออกมาแจ้งความดำเนินคดีซึ่งตอนนี้มีรวมทั้งหมดแล้ว4คดีนะครับ โดยเมื่อเวลา 8 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับนายปริญญ์ได้หลบผู้สื่อข่าวเข้าทางบริเวณด้านหลังของอาคารสน.ลุมพินีนะครับทำให้ยังไม่มีใครได้พบตัวว่าเจ้าตัวยังอยู่ในนี้หรือไม่ ในตอนนี้ก็กำลังปักหลักรอที่ นายปริญญ์อาจจะให้การเสร็จสิ้นแล้วลงมานะครับโดยยังไม่ทราบเช่นกันว่าเจ้าตัวจะออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือไม่แต่ว่า ก่อนหน้านี้นายปริญญ์ก็ได้ชี้แจง ผ่านการแถลงข่าวที่พรรคประชาธิปัตย์นะครับว่าพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแต่ยังคงยืนยันปฏิเสธไม่ได้เป็นผู้ที่ก่อเหตุตามในข่าวนี้นะครับแล้วก็นายปริญญ์ยังบอกด้วยว่าไม่รู้จักกับเหยื่อบางคนด้วยซ้ำก็อยากให้นักข่าวไปตรวจสอบข้อมูลก่อนว่าใครเป็นใครนะครับ ซึ่งนอกจากนี้ยังมีการนำเสนอในประเด็นที่ เจ้าตัวนะครับตกเป็นผู้ต้องหา ในคดีเกี่ยวกับเพศที่ประเทศอังกฤษนะครับโดยนายปริญญ์ได้มาชี้แจงเรื่องนี้แล้วว่า คดีนี้ศาลได้ตัดสินยกฟ้องไปแล้วว่าไม่มีความผิดแต่ก็ยังคงมีสื่อหยิบยกมานำเสนอข่าวจนทำให้ตัวเองได้รับความเสียหายนะครับ วันนี้ก็ถือเป็นวันที่3นะครับที่สื่อมวลชนมาปักหลักทำข่าวของ อดีตรองหัวหน้าพรรคการเมืองใหญ่ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีล่อลวงหญิงสาวไปข่มขืนกระทำชำเราและกระทำอนาจารนะครับ ซึ่ง ตลอด 2-3 วันที่ผ่านมานี้ก็มีเหยื่อทยอยเข้ามาแจ้งความอยู่เรื่อยๆจนตอนนี้มีทั้งหมด4รายนะครับเป็นคดีที่จังหวัดเพชรบุรี1ราย โดยตำรวจสน.ลุมพินีได้โอนสำนวนไปให้สผอ.เมืองเพชรบุรีรับเรื่องไว้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะครับส่วน อีก3คดีนั้นเกิดขึ้นในท้องที่ของสน.ลุมพินีนะครับ โดยเหยื่อในคดีนี้ก็จะมีอายุ 18 ปีทั้งหมด2รายเป็นนักศึกษาสาว อีก1รายเป็นภรรยาของ ไฮโซชื่อดังที่เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับซึ่ง แจ้งความว่าถูกข่มขืนกระทำชำเรา ในคอนโดมิเนียม ย่านสุขุมวิทซอย 3นะครับ ภายหลังเกิด กระแสข่าวนี้ขึ้นมานะครับก็สังคมโลกออนไลน์ได้วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างเป็นวงกว้างเลยทีเดียวนะครับว่า ตอนนี้ความน่าเชื่อถือของกระบวนการยุติธรรมจะเป็นอย่างไรเนื่องจากผู้ที่ก่อเหตุอาจจะเป็น คนที่มีสีทางสังคมนะครับก็ถือเป็นคดีหนึ่งที่ สามารถชี้วัดกระบวนการการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐได้ในหลายๆมุมมองเลยทีเดียวนะครับซึ่งจะเป็นอย่างไรเราคงยังต้องมาติดตามดูกัน อย่างใกล้ชิดนะครับ
ใส่เลือดเลยนะ
ครับก็อย่างไรถ้าหากมีความคืบหน้าในคดีนี้นะครับขอให้ติดตามกับแฟนเพจข่าวสดออนไลน์นะครับเราจะเกาะติดสถานการณ์นี้กันอย่างใกล้ชิดนะครับขอบคุณและสวัสดีครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับขอบพระคุณ